คอนค่ะ
เบคอน
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาวิดีโอได้ไหม
มาเร็ว ไปเลย
อันนี้จะเป็นไปสุดเลย
แล้วนี้จะมี elephant ไหม
ซึ่งพี่ไกด์พี่ขง
ถ้าตั้งแต่เล็กเป็นเทง
ข้อข้อกำหนดแรกในคู่มือเลยนะครับ แดง หกสิบถึงเจ็ดสิบขึ้นไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีม
เบคอน
เบคอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิฟนะคะ
สวัสดีครับ น้องพีครับผม
น้องพีคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่
ตำบล
ตำบล Thepsadej ครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นสวนกาแฟ วันนี้เราจะ มาลงพื้นที่กัน แล้วเราจะไปทำอะไรกันครับพี่ลิฟ
อันนี้นะคะเราจะมีผู้รู้ค่ะที่จะมาบอกนะคะ ว่าเราจะทำอะไรบ้างค่ะ ขอเชิญอาจารย์มาลัยพรค่ะทางนี้ค่ะ เชิญแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ นำทีมนะคะอาจารย์เมย์นะคะพาน้องๆนะคะพานักศึกษานะคะมาลงพื้นที่เพื่อตามหาดอกก่อค่ะ
ครับผม
ซึ่งชื่อว่าก่อตาหมู
อืมครับ
นะคะเพื่อที่อะไรเพราะว่าดอกตัวนี้ค่ะจะทำให้มีเขาเรียกว่ากาแฟของเราอะค่ะมีกลิ่นรสพิเศษเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟของ Thepsadej โดยตรงเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไปตามหาดอกก่อกันนะคะวันนี้ค่ะ
โอเค พร้อมครับ ไปกันเลย
ไปค่ะ
<laughs>
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับหัวหน้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะกาแฟแม่ตอนค่ะพี่โขงค่ะซึ่งจะซึ่งจะมาเป็นผู้ให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ สุวรรณเทวขาครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกาแฟสดแม่ตอนครับ
อ่าใน วิสาหกิจชุมชนกาแฟแม่ตอนเนี่ยเขามีมีการทำอะไรกันบ้างคะ
ก็ที่ที่วิสาหกิจชุมชนกาแฟสดแม่ตอนนะครับ มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมในเรื่องของการรวบรวมผลผลิตและแปรรูปผลผลิตจากกาแฟ Thepsadej นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ในการที่จะเริ่มต้นให้เกษตรกรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่เริ่มเรียนรู้เรื่องของการปลูกเลยแปลงปลูกนะครับ เป็นแผนที่สามารถที่จะสามารถดูแลเรื่องของตั้งแต่การบำรุงรักษาตัดแต่งต้นกาแฟนะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการจัดการเรื่องหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเม็ดมาแล้วแปรรูปขั้นต้นยังไงนะครับ แปรรูปขั้นกลางไง และสุดท้ายก็เรื่องของการแปรรูปขั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายสุดก็คือเรื่องของการที่จะให้เกษตรกรมาเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะทำตลาดเพื่อจะให้ขายผลิตภัณฑ์ตัวเองออกไปในรูปแบบของกาแฟในนามของแบรนด์ Thepsadej ครับ
แล้วก็วันนี้พี่คงจะพาเรามาดูอะไรกันบ้าง
ก็ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ เราก็จะอาจจะมีช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะ เราก็จะเห็นแค่กระบวนการบางส่วนที่จะเป็นกระบวนการผลิต บางส่วนที่เป็น ขั้นปลายนะครับ ก็ลักษณะของการที่จะเป็นกาแฟที่ ไซซิ่งแล้ว ลักษณะของการแยกสีเม็ดกาแฟเป็นต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของการชิมกาแฟครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะ ไฮไลท์วันนี้นะคะก็จะมีตามที่พี่คงพูดเลยค่ะ
ก็ที่สำคัญที่สุดวันไฮไลท์วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะให้น้องๆสามารถที่รับรู้เรื่องของอัตลักษณ์ของกาแฟ Thepsadej ครับว่าที่นี่มีอะไรโดดเด่นแล้วก็มีความแตกต่างจากแหล่งอื่นยังไงเป็นต้นนะครับ ก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของ การเชื่อมโยงในเรื่องของแหล่งผลิตนะครับ ในเรื่องของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยครับผม
น่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้ต้องรอติดตามติดติดตามชมกันละค่ะ
มาตามหาอะไรอ่ะสองอัน คำถามลูกไหนกับ กับก่อเป็นคำถาม มาตามหาอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปคัดตัดต่อ
อ๋อแล้วก็วันนี้เราจะมาอ่าตามหาดอกก่อที่ได้ยินว่าเป็นอัตลักษณ์ของกาแฟ Thepsadej
ใช่ครับ ก็จะมีดอกก่อครับที่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของกาแฟ Thepsadej ที่เป็นสิ่งเชื่อมโยงกันนะครับในองค์กร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ผลิตผลที่ระหว่างรอผลผลิตกาแฟครับ เราจะได้ชิมลูกไหนนะครับ
อืมก็คือเราปลูกลูกไหนด้วยแล้วก็กาแฟด้วย
ใช่ใช่ครับ
ว้าวน่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ติดตามเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันละ เราจะเดินทางจาก ศูนย์กาแฟสดท่าตอนนะครับ ไปยัง กิ่วหินนะครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ หนึ่งกิโลเมตร เราเดินทางกันประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วครับ ไม่ไกลมากจากที่เราเดินทาง ซึ่งระยะทางเนี่ยสามารถเดินทางได้ โดยรถยนต์ครับ หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวด้วย บรรยากาศด้านข้างคือดีมาก ก็ตามที่เห็นเลยครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาเจอดอกก่อแล้วครับ ลักษณะก็จะเป็น เอ่ออันนี้จะเป็นต้นก่อ นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหมดเนี่ยครับเขาเรียกว่าบริเวณกิ่วหินเนาะ เป็น ระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับ ลำปางครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการเก็บดอกก่อกัน ซึ่งก็ มีความลำบากนิดนึงครับ ตรงที่ว่าเราไม่มีไม้ ครับผม ก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็เริ่มกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บกัน อุปกรณ์สำหรับการเก็บตัวอย่างดอกก่อนะครับ
นะ
อย่างแรกก็คือถุงพลาสติกสำหรับเก็บตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะมีกรรไกรตัดกิ่ง
นะ
แล้วก็ขวดดูแลนสำหรับเก็บตัวอย่างนะครับ ที่สำคัญก็คือเรามีแรงงานผู้ชายนะครับ ที่ต้องทำการปีน ปีนขึ้นไปเก็บครับ เนื่องจากไม่มีไม้ พร้อมไหมครับพี่แบงค์
ก็มึงยิ้มตลอดเลย
อ้าว แล้วก็พี่ซุง โอเคครับ พี่ซุงพร้อม เอออันไหนดอก อันไหนดอกครับ ดอกกรอบ เหมือนดอกมะม่วงนี่นะ คันมาก แต่มันแม่นดอกกรอบ
เอาปีนขึ้นบน เสาไฟลูก
ไปปีนเร็วๆ <laughs> วาย ทู เค เข้ามา
อีพีขึ้น
กดได้เลยครับ
หาหลวดคลิปลุ่ม
พี่คือโอเคนะครับ ตอนนี้เรา
ไม่ถึงนะ
วัน
อุ้ยมันสั่นนะ มันขึ้นมามันสั่นนะ
อันนี้กะ
โอ้เดี๋ยวจะโดนนิ้วกูเหรอ
วีนแรงเหมือนกันนะเราอ่ะ
ว่าไงต่อ
ของ Thepsadej ทั้งหมดนะครับ มันรวมกันทั้งหมดเราไม่สามารถจะระบุพันธุ์ในช่วงไหนว่า ตัวไหนที่สามารถที่จะเป็นก่อในพื้นที่ เพราะองค์ประกอบของการสำรวจชีววิทยาและชีวนิเวศในพื้นที่ Thepsadej นะครับ ต้นก่อเนี่ย มักจะขึ้นบนพื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นมาจะทำให้ดอกก่อและมีต้นก่อสมบูรณ์มากกว่า
ก็คือ อันเนี้ยทีมผู้ชายมาเก็บดอกไม้หมดเลยค่ะ ลองดูสิคะ
ใส่ใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุง
เอาแค่ดอก
ดอกไม้
เอาแค่ดอก
เอาแค่ดอก
เอาดอก
อันนี้
สมบูรณ์มีแค่
ใช้กรรไกรตัดกิ่งแล้วลูกซีพี
ตอนนี้
เอาหย่อนมาก่อน
ภาพบรรยากาศทุกคน อันนี้คือคอนเทนต์ตัวเองใช่ไหมเนี่ย
คอนเทนต์อยู่ช่วงนี้ดัง
อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
จะใส่ขวดไหม
อันนี้มัน
ขอดมกลิ่นแต่ว่าดอกมันมีน้อยมากเลยนะคะ
รวย มันรวย
อ้าวมีผู้ชายคนนึงนี่
มันมีต้นต่ำๆก็ได้ผม แต่ขึ้นบนดอยก็ได้นะ
คือเกสรเข้าจมูกแล้วยังไม่ได้กิน
ไม่กินสักอย่างไม่มี
มันมีไม่เศร้า
มันต้องขยำก่อนหรือเปล่ามันต้องหักก่อนหรือเปล่า
อุ้ย พี่เมย์ มีผู้ชายหนึ่งคนเนียน
แล้ว อันนี้ อันนี้คือดอก
มันเหี่ยวหมดแล้ว
อ๋ออ๋อ
มีอันนี้ดอกเดียว
อุ้ยวีนแรงเหมือนกันนะเราอ่ะ
นู่น
เออ
เดี๋ยวมึงโดนเนี่ย
วีนแรงเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ต้องรักษาภาพลักษณ์ด้วยนะ อันนี้เข้าโซเชียลเลยนะ
มีดอกอยู่
ก็ไม่ต้องถ่ายสิ
ว้าวคุณแม่แรงมากวันเนี้ย
อันนี้คือดอกแล้วเหรอครับ
นี่คือดอกมันคือดอกบันเกแล้วนะครับดอกลำไย
มันต้องขึ้นรถละเดินไป
แต่ว่า
กูขึ้นรถแล้วกูมันลงมา
อันเนี้ย
เราขอกลับที่ขอกลับไปแล้ว
ใช่แต่ว่าเหมือนจะไม่พอใส่ไปก่อน
เอาอย่างก่อน
เอาแต่ดอกก่อนฝักเอาแต่ดอกกันกินก็สักดอกเอากัน
มาได้มาได้ลูก
อินฟูเซอร์แดงนี่เข้ากล้องบ่อยขนาดเลย
การวิเคราะห์กลิ่นนะครับ
สำหรับการวิเคราะห์กลิ่นนะครับ ก็จะทำการมีหลายวิธีนะครับ มีแต่ก่อนจะวิเคราะห์กลิ่นนะครับ เราต้องทำการแยกชนิดของกลิ่น แต่ละกลิ่นก่อนครับว่าไอ้กลิ่นรวมนั้นน่ะมันมีกลิ่นอะไรบ้าง ก็จะใช้เครื่อง จี ซี ในการแยกกลิ่นก่อนนะครับ แล้วจะค่อย
มึงว่าไม่แยก
แล้วก็ค่อยดูว่าแต่ละกลิ่นแต่ละตัวนะครับมันมีกลิ่นอะไรแล้วเราค่อยรวมเป็นโปรไฟล์ของมันนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะอยู่ในโซนของกิ่วหินค่ะซึ่งจุดอุทยานตรงนี้นะคะจะเป็นทางระหว่างเชียงใหม่แล้วก็อุทยานแจ้ซ้อนค่ะซึ่งจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆนะคะ
อันนี้เป็นดีไซน์ใช่ไหมเนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่ามันหาย
What?
ดอกกอก็จะมีแซมระวังเห็นไหม แซมแซมแซมระวังในป่านะครับซึ่ง เอ่อถ้าเป็นอย่างนี้ครับ
ที่มันเป็นสีเหลืองๆพวกนั้นคือดอกกอ
ใช่ใช่ครับ
มันขึ้นแซมๆ
ครับ
ใช่ถ่ายวิวกว้างๆ
ไปเลย อันนี้จะเป็น
ข้างบน
เอ่อกิ่วหินนะครับ ก็จะสังเกตว่า
สวยมาก
เป็น หินที่มัน เกาะกันอยู่ ซึ่งเขาก็ทำทางเดินให้นะครับแล้วเราก็จะ เดินกันไปสุดเลย
แล้วนี้จะมี
ซึ่งพี่ไกด์พี่โขง เขานำทางให้เราครับไป
ไหนอ่ะมันคือแค่เขานี้ปะ
ค่อนข้างชันนะครับ
ไม่สุดแต่ว่า
อุ้ยโอ้ยต้นไม้ขาสั่นเลยทีนี้
ต้นน้ำด้วยเขียว
ไปสิคะไปสิคะ หรือยังไงจะถ่ายรูปเหรอคะ ถูกเที่ยวนะคะแบบ ขอเที่ยวตรงนี้ขอบคุณ รอตรงนี้แล้วนะ
ค่ะหลังจากการเก็บดอกดอกก่อนะคะ แล้วก็นำมาคัดแยกค่ะ เราจะคัดแยกนะคะ โดยเลือกเฉพาะดอกบานเท่านั้นค่ะ ใส่ในดูแลนแล้วก็นำไปปิดฝานะคะ ให้สนิทก่อนจะนำกลับไปยังห้องแลบของเราค่ะ โดยเราจะนำกลับไปห้องแลบนะคะ เพื่อวิเคราะห์สารให้กลิ่นหอม โดยใช้เครื่อง จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังจะใช้หัวเข็มสำหรับดูดซับกลิ่นต่อไปอีกค่ะ
น้องฟ้าทำอะไรอยู่คะ
อ่า ตอนนี้กำลังคัดแยกดอกเพื่อนำไปส่งวิเคราะห์นะคะ
อ๋อ อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อ่า อันนี้คือดอกก่อพันธุ์ตาหมูค่ะ
ตาหมู น้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นทำอะไรอยู่
ตัดดอกก่อเดือยค่ะ
ก่อเดือย นะคะ เราก็จะส่งวิเคราะห์ใช่ไหมคะ
ตัดยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
เราสามารถเต้นตัดไปเต้นไปได้ไหมครับ ที่พี่
สำหรับปัญหาการวิจัยนะคะ ทางเราต้องการ confirm ว่ากาแฟ Thepsadej มีกลิ่นของดอกก่อนะคะ ซึ่งตอนต้นพี่คงเล่าให้ฟังว่ากลิ่นของดอกก่อเนี่ยปรากฏอยู่ในกาแฟหลังจากการคั่วแล้วนะคะ โดยเนื่องจากมีผึ้งโพรงมาอาศัยช่วยผสมดอกกาแฟค่ะทำให้เกิดการผสมระหว่างกลิ่นของดอกก่อแล้วก็กาแฟนะคะ ซึ่งจะบานในช่วงเดียวกัน โดยในทางวิทยาศาสตร์นะคะ อาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่ว่าพี่คงยืนยันแบบนั้นนะคะ ทางเราจึงจะนำไปวิเคราะห์ ทางเคมีเพื่อพิสูจน์กลิ่นกันค่ะ
ก็เลยอยากจะคิดว่าถ้ามัน port พวกนี้ต่อได้เนี่ย แล้วมันอาศัย paper เนี่ย พวก paper เรื่องของการภูมิปัญญาเลี้ยงผึ้งอย่างเงี้ยครับมันมีอยู่แล้วมันมี support กับสำหรับกาแฟอยู่แล้วข้างสภาวะนิเวศของปลาก็มี support อยู่แล้ว แค่ดัชนีของ น้ำผึ้งเอามาทำเป็นไข่เพื่อจะให้ไปต่อเชื้อในในรังต่อไป
ตรงนู้นค่ะตรงนู้นค่ะ
คือจะบอกว่าลูกไหนคือ
ไปไปไปข้างบนครับเดินไปบันไดข้างบนครับแล้วก็อ้อมไปด้านผมด้านนี้
มันจะเป็นแบบอันเน้นมุมความจริงเลยแล้วเหมือนกับพี่ใช้น้องอะไรอย่างเงี้ยน้องต้องดูแล
เอ่อต้นนี้ได้ไหมครับ
อุ้ยแต่ค่ะตัวใหญ่มาก
ไว้
ตรงนี้เก็บได้ไหมคะ
ได้ครับอนุญาตครับ
ขอบคุณครับ
น้องพีเอาลูกนั้นค่ะ
ครับผม
พี่มีแต่สิลูก
น้องพีเอาลูกนั้นค่ะ
ถ้าได้สีม่วงมาก็จะจะหวาน
ไม่เอา
บนหัวตรงนั้นน่ะ
อันนี้เหรอไม่เห็นลูกไหนครับ
ลูกเนี่ยจ้ะ ลูกไหน ต้องเล่น moment อย่างอี้มันมาเล่น moment เนี่ยมันเกิดจะดูหน้าเลยอ่ะเก็บให้พี่ละเอามาให้ใส่มือให้พี่หน่อย ใส่มือให้พี่หน่อย อ่ะแบมือใส่พี่พี่หน่อย
อุ้ยพี่กลัว
ฟ้าขึ้นไปเร็ว
นี่นะคะก็คือลูกไหนค่ะ แล้วมันคือลูกไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ใครเก็บมาให้น้อง
น้องพีทค่ะน้องพีทเก็บมาให้
เออหันไปปุ่นละมึงกดตึ้งมาเลย นะบอก
หลังจากเราทำการเก็บตัวอย่างกันเสร็จนะครับ พี่โขงจะนำทางเราไปที่ หมู่บ้าน Thepsadej นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเราจะไปทำการสำรวจนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวดู วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านแล้วครับ แล้วก็การผลิตกาแฟ และสุดท้ายนะครับ เราจะไปไหว้พระกันที่วัดท่าตอนนะครับ ซึ่งเป็นวัดประจำของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับผม อันนี้คือน้ำใสมากนะครับ
มันดื่มได้ไหมอ่ะ
ธรรมชาติเลย ซึ่ง ผมคิดว่าคนละแวกเนี่ยเขาใช้น้ำตรงนี้กัน แน่นอนครับ ก็คือไม่น่าจะ ใช้ดื่มใช้ใช้อะไร ไม่ดื่ม สรุปบอกว่า
เสิร์ชเข้าไป ใครล่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ อ๋อคัดกาแฟ เข้าไปได้ก็เจ้า ขอขอเข้าไปหน่อยนะคะ อืม
อันนี้เอาตัดแต่คนเดียวแต่เจ้า แม่แม่เขามาฮับจ้างเปิ่น
อ๋อ
ไกลเปิ่นฮับซื้อเจ้าบ้านไกลเขาไปคนเป็นก็เลี้ยงฮับซื้อของเจ้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็จ้างแม่เขามาคัดเป็นหมอด เป็น เป็นแกงเม็ดงามเนี่ย
ว่าหนังลูกมันได้ลูกเดียว
แล้วก็
แม่แล้วป้านันค่าถึงที่เพิ่นคือโลเพิ่นขายโลเท่าไหร่
โลหกบาท
โลหกบาท
จ้างแม่เขามาคัดโลหกบาท
โลนี่คือโลเขาหับมาอีกเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นกระสอบเนี่ยกระสอบละกอบเนี่ยค่ะ
ไกลไปเจอ
คนจะจ้างไว้เลยอะค่ะ
สีและจางไว้
จ้างให้แม่เขามาเป็นกระสอบกระสอบ สองห้าสองห้ากิโล
อืม
กระสอบหนึ่งนี่คัดขวางสักกิโลของเจ้า
มันแล้วแต่อะนี่อ่ะอันนี้นี่กระหมอด
อยู่
ตานี่เม็ดเหมือนงาม
งามเหมือนงามมันจะ
อันนี้มีหมอดทั้งหมดเลยเจ้าออกเยอะหมอดมันเข้ามาถึงหมอด
กล่องเอ้ยกระสอบหนึ่งสักซาหนึ่งนี่ได้อยู่ก็คัดออกอะ
โอ้บัดถึงบัดถึงเจ้าบัดถึง มันอยู่ที่กาแฟงามเหมือนงามเหมือนกันเจ้า กล่อง อันนี้เป็นเจ้าของ
นักเป็นเจ้า
งามนี่นะมีทั้ง
ฟ้านี่สักของไงอะจ๊ะแม่ห้าโล
บ่บ่ซา
เอาซาน้อย
ซาน้อย
ซาน้อยนี่สักเต็มซานี่สักสองโล
ซานี่ตอนนั้นกี่กิโลอ่ะที่เป็นสองกิโลนะแต่เต็มเต้นะจะประมาณเนี้ย จะ
แบบไหนแพงสุดคะ
ถ้ามันเป็น
แบบที่เขาคัดเลือกเนี่ยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าคนเอาไปขายกิโลอะไรนะแม่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เออมันจะมีหมอ
จ้าง
แล้วเปิ้ลเอาไปใหญ่หมูแม่จะ
อันอันอันนี้ปุ่นให้จะเอาไป มีบกก้าย่อยฮับซื้อของ
ก็คือเอาไปคั่วเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นขายเป็นกาแฟเกรดนี่เนาะ
แม่เกรด
อืม
แม่กาแฟที่มันนุ่มเนาะ นี่หมอดอะถ้าเฮาใส่แว่น
โอ้อาหารเจ้าน้องใส่แว่น
ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ บ่ายโมงครึ่งนะครับ
มาถึงคาเฟ่มาถึงที่วัดนะครับ เออในคือระหว่างสวนกาแฟ
อันนี้จะเป็นวัด น่าจะเป็นวัดแห่งเดียวในหมู่บ้านนี้นะครับ เป็นวัดวัดแม่ตอน
ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะเห็นตะไคร่ขึ้นหลังคา
แต่ว่ามันเม็ดจะใหญ่ เม็ดจะเยอะเม็ดจะเยอะไม่ใช่เม็ดใหญ่เม็ดเยอะเม็ดใหญ่
นักวิชาการพืชสวนท่านหนึ่ง
โอ้ยหลายมันจะขึ้นไปได้
โอเคครับ วันนี้ก็ หมดแล้วเราได้ทั้งตัวอย่างแล้วก็ กรอกข้อมูลอะไร เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางกลับกัน